รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น โครงการพาน้องกลับมาเรียนเปลี่ยนชีวิตเด็กพิจิตรสู่โอกาส ของโรงเรียนโพไซงามวิทยาคมจังหวัดพิจิตรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตร MOE Safety Center สถานศึกษาปลอดภัยของโรงเรียนบ้านหนองยองพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกจังหวัดบึงกาฬสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ ตามรอยพ่อหลวงกับพริกไทยในตำนานสืบสานประวัติศาสตร์ถิ่นเกิดสุไหอุเป ของโรงเรียนบ้านป่าแก่บ่อหินจังหวัดสตูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล และในช่วงของพุธเช้าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ ได้รับเกียรติจากดรเกตทิพย์สุภวณิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่จะมาร่วมพูดคุย และเชิญชวนให้โรงเรียนร่วมส่งคลิปวิดีโอกิจกรรมดี กิจกรรมเด่นของนักเรียน ความยาวประมาณ 3-5 นาที ผ่านทางอีเมล channel.obectv@gmail.com และรับชมตัวอย่างพุธเช้าข่าวนักเรียนของโรงเรียนอุตรดิตถ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียน ประจำวันพุธที่ 11 พฤษภาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป